ฉันขอป่าวประกาศว่า ชีวิตของร่างกายฉัน ไม่ได้เกิดโดยโลหิตอีกต่อไป แต่เกิดขึ้นโดยพระวิญญาณของพระเจ้า เชื้อโรคต่างๆ ทุกชนิดไม่สามารถติดต่อและแพร่กระจายเข้ามาในโลหิตของฉันได้ เพราะว่าพระวิญญาณของพระเจ้าเป็นชีวิตของร่างกายเนื้อหนังของฉัน ฉันเป็นมากกว่าผู้พิชิตในชีวิตนี้ และฉันมีชีวิตอยู่เหนือความเจ็บป่วย ฉันมีชีวิตอยู่เหนืออำนาจผีมารซาตาน และฉันมีชีวิตอยู่เหนืออำนาจแห่งความมืดทั้งปวง ฉันมีชีวิตที่เต็มเปี่ยมด้วยพระพรจากพระเจ้า ฉันกำลังเดินอยู่ในพระพรของพระเจ้า ฉันกำลังเดินอยู่ในพระวจนะของพระเจ้า ดังนั้นพระวจนะของพระเจ้าจึงกำลังผลิตผลลัพธ์ที่แสนอัศจรรย์ ตามที่พระวจนะได้พูดถึงเกี่ยวกับชีวิตของฉัน ฉันขอบคุณพระเยซูคริสต์ที่ทรงทำให้ฉันรู้ว่าฉันเป็นใครในพระองค์ ทุกสิ่งเป็นไปได้ในพระเจ้า วันนี้เป็นวันของฉัน ฉันมีฤทธิ์อำนาจที่จะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งได้ ไม่มีความจำกัดสำหรับฉันอีกต่อไป ฉันได้รับฤทธิ์อำนาจในการเข้ามาเป็นลูกของพระเจ้า ดังนั้นเวลานี้ฉันจึงเป็นลูกของพระเจ้า ฉันเป็นสิ่งมหัศจรรย์ ขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูคริสต์ เอเมน